เอาละครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ในเกม Point Blank นะครับอยู่กับผมคนเดิมนะครับ DUSIT GAMER ครับผม อ๋อวันนี้เราจะเล่นลูกซองนะครับ ตามคำขอของคนดูนะครับผม ก็มีน้องคนหนึงขอมาเนาะ อืมเฮ้ยลูกซองได้ไหมก็ก็ได้ครับผม ลูกซองลูกซองได้นะ อ่าลูกซองที่เล่นก็เอ๊ะก็จะสลับกันสองกระบอกสามกระบอกนั่นแหละเออซองขาวบ้างซองควงบ้างซองตัวนี้บ้างอะไรสลับไปเรื่อยๆนะครับผม อืม อันนี้โอ้ย มีพกด้วย <laughs> ลูกซองไม่ได้ก็พกยิงแม่งไปเลย กลัวที่ไหนแล้ว เออ ผมใส่ฉายาลูกซองนะครับผม ฉายาอัตราความแม่นยำนัดแรกนะครับผม แล้วก็ใส่เป็นวิ่งนะครับ วิ่งเร็วบวกสองครับผม อืม เรียบร้อย นายเองก็มีซองขาวเหมือนกันหรือ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย มือซ้ายไปเล่นกลแล้วกัน เฮ้ยเมื่อกี้ใครยิงผมวะ เอ้าหัวแตกเฉยเลย ไม่ถึงว่ะ โอ้ยโอ้ย ตายเลยอ่ะเผลออ่ะ เฮ้ยแต่ห้องเราก็มีคนมีคนเข้ามาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย อืมเรียบร้อย ถ้าค่อยๆมาผมสู้ได้นะ ถ้ามาทีเดียวผมสู้ไม่ได้ อุ้ยสองนัดไม่ตายเว้ย เปลี่ยนก่อนเปลี่ยนก่อนเปลี่ยนกระสุนก่อนพกบอมเรา เฮ้ย ไม่โดนไม่โดนไม่โดนไปบนเฮ้ยเหมือนไม่ล่างอะ โอ้ยไม่ทันว่ะไอ้ห่าเอ้ยสับไม่ทัน ไม่อยากเล่นซองขาว เรียบร้อย สู่ความเมืองมองอันไกลพูด ประมาณนี้นะ โอ้ย เลือดเหลือน้อยใช่ไหม โอ้ไม่ทันว่ะตับไม่ทันว่ะ ไม่มีไม่มีเฮ้ยเขาเรียกว่ายิงก่อนเขาเรียกยิงเช็คเว้ย ไม่โดนว่ะทีเจ็ดเจ็ดอีกแล้ว damage เข้าเท่าไหร่วะ ไม่มีไม่มีไม่มีเช็คเขาเรียกว่าเช็คเช็คพุ่มอ่ะรู้จักไหมเช็คพุ่มอ่ะ เขาเรียกว่ายิงรอรู้จักไหมยิงรอ หุ้ยเกือบตาย หมดแล้วก็หมด โอ้ยแม่งยิงมาจากบนว่ะ ลูกซองซะด้วย แล้วอีซันจะยิงถึงไหมเนี่ย อุ้ย นะรอบนี้เป็นซองขาวดู เปลี่ยนแม่งทุกปืนอะ ปืนอะไรเปลี่ยนหมดอะ โอ้ยไม่ทันว่ะ สู้ไม่ทันว่ะ นี่ทันอยู่เว้ยเกือบ ผมผมไม่ใช่สายซองอ่ะเออผมสับไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะ ผมไม่ได้สับเร็วขนาดนั้นนะ เฮ้ย ระเบิดใครปามามันปาควันด้วย อ๋อหนึ่งตัวไปสิครับ ไม่มีไม่มีเขาเรียกเช็คเขาเรียกเช็คเว้ย อยู่ไหนอยู่ฝั่งนู้นเหรอ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โดนระเบิด ลองไปบนบ้างสิไปบนไปบน โอ้โหยิง ยิงไม่โดนเลย อืม กูไม่ใช่ลูกซองแล้วตอนเนี้ย เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยปืนปืน โอ้โหห่าเฮ้ยทิ้งปืนว่ะ โอ้ เอาใหม่เอาใหม่ใหม่เอาเอาอีกตาหนึ่งเมื่อกี้จบเร็วเกินว่ะ ยังไม่ทันได้ยิงอะไรเลยจบแล้วว่ะ รอบนี้เราเอาตัวผู้หญิงมาเป็นตัว เหมือนเดิม กูก็เจอทีเจ็ดเจ็ดเหมือนเดิม ต้องรอตัวซีซั่นหน้านะ อื้อหือเจริญละกู ศูนย์ตายสองอ่ะ โอ้โหซอมบี้ด้วยมึงชิบหาย โอ้โห โอ้โห โอ้โหเจอซอมบี้นี่สู้ เอ้า ไอ้เหี้ยหัวแตกคู่เลย เพื่อนแล้วก็หัวหัวแตก ไอ้นั่นก็หัวแตก โอ้ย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  โอ้ยอือหือสัตว์ใน โอ้ยโอ้ยอือหือ ไอ้ห่าตึงเกินอ่ะ <laughs> ตึงมากเลยอ่ะ โอ้โหโอเอหัวแตก อะไรจะตึงขนาดนี้นี่ โอ้โหอักบู ปืนในตำนานเลยอักบูชิบหาย ตึงสัตว์เกมนี้ โอ้โหไม่ทัน ไม่เอาแล้วนะ <laughs> เขาไม่เอาแล้วนะ <laughs> ลูกซองอ่ะ <laughs> เขาไม่เอาแล้วนะลูกซองอ่ะ <laughs> เล่นไม่เป็น เล่นยาก แล้วก็แล้วก็ไม่ชอบเล่นด้วย เล่นโหดกันจังวะ แม่งโคตรตึงเลยเฮ้ย โอ้โห ไอ้ห่าเกมนี้แม่งมีแต่คนตึง อื้อหือ อยู่ไหนอยู่ไหนไหนโอ้ เกมนี้มีแต่คนตึงโอ้ยเฮ้ย โอ้โอ้โอ้ แตกเฉย โอ้ แม่งโคตรตึงเลยขนาดยิงยังยิงไม่ตาย ขนาดเล่นของเกียนด้วยนะ โอ้โหออกไม่ได้เลยว่ะ ออกบ้านไม่ได้ออกตายครับ ไม่ทันว่ะ ยิงไม่ทัน อ้าวโห ไปยิงหัวได้ไงวะ เป็นไปได้ไงวะ ที่หนึ่งเฉย <laughs> ที่หนึ่งของทีมตัวเองนะ แปดตายสิบหกอ่ะโอ้โหไม่นัดเดียว ตีนี่ตึงสัตว์ ไม่โคตรตึงเลยอ่ะ ห้องกูก็ไม่ได้เขียนนะว่ารับแต่คนตึงอะ แม่งตึงจริงอะ โอ้โหโอ้โห เฮ้ย
Red team win.
แพ้ โอ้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